ค่ะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ใน แปลงของ GT หกร้อย เป็นแปลงทดลองของเฮาเองนะคะ สายพันธุ์นี้เฮาได้เริ่มต้นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่คลิปแรกตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นปลูกเด้อเพราะว่ามันเป็นของเฮาเฮาก็เลย เอ่อสนุกถ่ายสนุกแนะนำให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้ถึงการทำสวนข้าวโพดของเฮามื้อนี้ก็มาใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายเพื่อที่จะ เอาผลผลิตของเฮานะคะ นี่พี่น้องมาเบิ่งตามเกตแล้วข้าวโพดของเฮา อายุได้ห้าสิบวันค่ะห้าสิบวันนี่ท่วมหัวยืนมือเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะอันนี้คือห้าสิบวันนะคะ เป็นข้าวโพดที่ สูงระดับนี้นะคะ การใส่ปุ๋ยของเฮาช่วงนี้ช่วงระยะสุดท้ายค่ะ นี่คือต้นข้าวโพดของเฮาตามเกณฑ์ค่ะพี่น้องอายุห้าสิบวันนะคะ เอามาเบิ่งว่าเฮาสิผสมปุ๋ยแบบใดค่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 กับปุ๋ยสูตร ยูเรียผสมมาแล้วเรียบร้อยค่ะ พอดีเพิ่นผสมมาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้เอามาให้พี่น้องของเฮาได้เบิ่งสูตรเสมอนี่สามส่วนยูเรียส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้องใส่ร่วมกัน ถ้าเกิดว่าข้าวโพดเฮาเพิ่งจะเริ่ม จะออกดอกแบบนี้ให้รีบใส่ทันทีค่ะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็อาจจะใส่เป็นช่วงสี่สิบห้าวันก็ได้แต่ว่าทางเฮานี่ห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันกำลังพอดีค่ะ ปุ๋ยช่วงระยะสุดท้ายนี่เฮาจะเน้นเป็นปุ๋ยหมาก สูตรเสมอ เยอะกว่าปุ๋ยยูเรียค่ะพี่น้องนี่คือเคล็ดลับของเฮานะคะ อ่าขออภัยผู้ที่ มีความรู้ที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ เพราะว่าเฮาก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการทำของเฮาเฮาทำแบบใดเฮาก็ลงแบบนั้นค่ะพี่น้อง เพราะว่า ป้าจอยเกษตร ห้า G บ่เคยกักความรู้ของเฮานะคะ นี่ค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะ ข้าวโพดของเฮานี่บ่ทันได้ออกดอกเต็มที่เลย บางอันก็ออกอยู่บางอันก็จะเป็นดอกสตูบแบบนี้นะคะ เฮาจะใส่แบบนี้ค่ะพี่น้องใส่ถุงสะพายแบบนี้นะคะ ใส่ไปตามร่องของข้าวโพดค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อ่าเปลี่ยนเป็นแถวนี้แบบนี้ เป็นหยังคือถอดออกถอดเข้าล่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่คือการใส่ปุ๋ยของเฮาถ้าดีที่สุด พี่น้องถ้าถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮ็ดให้หลายแบบสามไร่ขึ้นไปนี่ให้สามารถใส่เครื่องเวนจูรีได้เด้อพี่น้อง แต่ของป้าจอยนี่มันแค่นิดเดียวเองเนาะหนึ่งไร่สองงานเฮาก็เลยบ่ได้อยากซื้อเครื่องเวนจูรีเครื่องเวนจูรีนี่จะใส่ดีกว่าเฮาโรยแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าเกิดว่าเฮาโรยไปตามบริเวณสายน้ำหยดนี่มันก็จะซุ่มดีคือกันค่ะพี่น้อง การโรยปุ๋ยนี่โรยตอนใดก็ได้โรยทิ่มไว้เลยค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาโรยปุ๋ยมื้ออื่นเฮาหดก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าต้องรดน้ำทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยของเฮานี่ซึมซับอยู่ในดินดีมากๆเลยนะคะ นี่คือการใส่ปุ๋ยของเฮาที่นี่พี่น้องมาเบิ่งสายน้ำหยดของเฮาจักหน่อยสิได้กู้สายน้ำหยดเลยเด้ค่ะ อันนี้คือสายน้ำหยดที่ถูกต้องนะคะ ช่วงที่อายุของข้าวโพดได้สักประมาณเดือนหนึ่งให้เฮาขยับสายน้ำหยดออกมาไว้ข้างใดข้างหนึ่งของแถวข้าวโพดนะคะ เพราะว่าช่วงที่เฮาเก็บเกี่ยวสายน้ำหยดมันก็จะง่ายแล้วก็จะบ่ขาด ถ้าเกิดบ่เอาออกมาเนี่ยรากของข้าวโพดมันออกรากมาปุ๊บมันจะทับสายน้ำหยดของเฮาทันทีค่ะพี่น้อง นั่นก็ซึ่งจะทำให้สายน้ำหยดของเฮาได้ทำงานแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ มันจะขาดกระท่อนกระแท่นนะคะ นี่แบบนี้ดีที่สุดค่ะพี่น้องให้เอาออกมาแบบนี้นะคะ นี่ขยับออกมาแบบนี้ ขยับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องคะนี่นะคะ แล้วก็ปล่อยเลยค่ะพี่น้อง ปล่อยให้มันไปตามแถวของมันแบบนี้ ช่วงที่เก็บสายน้ำหยดเราจะเก็บง่าย กู้ง่ายบ่มีปัญหาเรื่องว่าเอ่อรากของข้าวโพดทับ ขนาดถ้าเอาออกแบบนี้ก็ยังมีอยู่ส่วนที่รากข้าวโพดทับนะคะอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะอายุข้าวโพดห้าสิบวันค่ะ สูงถ่วมหัวยืนมือแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่ เดี๋ยวเบิงพอเพิ่นจะออกมาเนี่ย จะสูงแบบนี้ค่ะห้าสิบวัน บางท่านข้าวโพดอายุเดือนหนึ่งบ่ท่านได้เพียงเขาอยู่กับมีค่ะพี่น้องนั่นคือการบำรุงบ่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้อาจจะได้รับผลผลิตเอ่อทางเราคิดว่าอยากได้ไร่ละสองตันนะคะหนึ่งไร่สองงานนี่เราอยากจะได้ประมาณสองตันกับอีกห้าร้อยกิโลบ่ฮู้ว่าจะได้หรือบ่เนาะเพราะว่าถ้าเกิดได้สองตันนี่อุ้ยดีมากๆเลยค่ะพี่น้องสำหรับการทำไร่ข้าวโพดนี่ลงทุนไปแล้วห้าพันบาทแล้วค่ะพี่น้องนี่ห้าพันบาทนี่หนึ่งไร่สองงานบ่ฮู้ว่าเราสิได้หลายปานใดเนาะรอชมผลงานตอนต่อไปนะคะหนอนบ่มีแล้วค่ะพี่น้องฉีดยากำจัดหนอนสี่ครั้งด้วยกันป้าจอยคิดว่าจะปลูกเอ่อจะฉีดหาครั้งแต่ว่ามาเบิ่งแล้วบ่มีหนอนเราก็เลยบ่ได้ฉีดพ่นค่ะ หนึ่งไร่สองงานเนี่ย จดไว้เลย ยาหนอนเฮาจะเบิดอยู่ห้าซองด้วยกัน ห้าซองเนี่ย ฉีดอยู่สี่ครั้งนะคะ เพราะว่าข้าวโพดใหญ่ ข้าวโพดใหญ่เราก็ต้องเพิ่มปริมาณของยาปกติแล้วเราจะใส่สเปรย์ละหนึ่งช้อนแกง ที่นี่ข้าวโพดมันใหญ่หนอนก็ตัวใหญ่ก็เลยเพิ่มไปปริมาณหนึ่งช้อนแกงพูนๆค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดข้าวโพดใหญ่นี่ยาก็จะเปลืองไปตามลำดับ ข้าวโพดน้อย ยาก็จะเปลืองน้อยค่ะ เอาพี่น้องของเฮาผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำไร่มันเออทำไร่ข้าวโพดผู้ที่ล้มลุกคลุกคลานกับเบิ่งคลิปของป้าจอยเกษตร ห้า G เด้อเพราะว่าในทุกๆคลิปป้าจอยก็ได้รวบรวม ความรู้เทคนิคการปลูก เทคนิคการบำรุงทุกๆอย่างอยู่ในคลิปของเฮาบางท่านบ่ได้เบิ่งคลิป เปิดเข้ามาเบิ่งคลิปป้าจอยยังบ่ทันเว้ารายละเอียดซ้ำปิดหนีแล้ว อันนั้นคือการเบิ่งกระท่อนกระแท่นมันก็เลยทำให้เฮาบ่ฮู้ว่าป้าจอยลงคลิปแบบใดให้ข้อมูลแบบใดแน่แบบนี้นะคะ GT หกร้อย ปลูกครั้งแรกค่ะพี่น้อง ปลูกครั้งแรกของสายพันธุ์นี้นะคะ ปกติแล้วเราจะใส่เป็น GT สองร้อยก็ก็เคยใส่อยู่ค่ะแปลงนี่ GT สองร้อยนี่ก็ได้เป็นผลสำเร็จอยู่ ฝักเพิ่นก็ใหญ่ยาวนะคะ แต่ว่า เอ็น เค หกแปดสี่แปด นั่นฝักจะน้อย ตระกูล เอ็น เค นี่ฝักน้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง GT หกร้อย แปลงนี้กัน ครั้งแรกที่เราปลูกค่ะ รู้สึกว่าเขียวงามบ่ทันจืดปุ๋ยเลยค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าป้าจอยใส่ปุ๋ยรองพื้นที่ดีนะคะสำหรับปุ๋ยรองพื้นกับปุ๋ยเกล็ดเราก็จะได้ใส่ไปรวมๆกันนะคะ ใส่ปุ๋ยรองพื้นเกิดขึ้นมาสักประมาณสิบห้าวันฉีดพ่นปุ๋ยเกล็ดเข้าไปเลยค่ะพี่น้องป้าจอยก็ได้บอกอยู่ทุกๆคลิปอยู่ว่าการบำรุงการดูแลรักษาเราจะใส่เป็นสูตรใดบอกไปทุกๆรายละเอียด ทุกๆคลิป พี่น้องของเราอดใจฟังสักประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีแค่นั้นเอง เพื่อความรู้ของเราล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง ว่าป้าจอยได้ถ่ายทอดความรู้ให้รับรู้กันนะคะบ่เคยกักบ่เคยเอ่อตัวพี่น้องเลยนะคะ การทำคลิปนี้เราจะเอาความจริงทุกๆเรื่องทุกๆราวบ่ว่าจะเป็นสารกำจัดหนอน สารกำจัดวัชพืชที่ดีที่สุดป้าจอยก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องของเราได้รับรู้กันแล้วนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ติดตามผลงานในเอ่อ GT สองร้อย ในแต่ละ อี พี นะคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ